สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วมันฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็สามารถที่จะรับชมนะคะ หรือว่ารับฟังเพื่อความบันเทิงได้ ใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับตัวคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะ คือต้องบอกก่อนว่าอยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยว่าพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะของชาวธาตุไฟนะ วันนี้เราจะอยู่ในหัวข้อนะคะ เขานะคะที่คุณนึกถึงเนี่ยเขาเห็นคุณครั้งล่าสุดเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ ช่องทางโซเชียลต่างๆ หรือว่าเห็นตัวจริงๆเนี่ยนะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุไฟ ก็ขอเริ่มต้นกันที่พลังงานนะคะของชาวธาตุไฟเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อนะคะ ถึงความรู้สึกของเขานะ โอเคปะ ไปเริ่มกัน พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มีพลังงานหกถ้วยนะคะ เจ็ดดาบค่ะ เจ็ดถ้วยจ้า สองถ้วยนะคะ เก้าไม้เท้า แล้วก็ราชาถือเหรียญ พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันว่ามันมีในเรื่องของความแบบจริงใจ ความมั่นคงในความรู้สึกนะคะ ทิศทางแนวทางของการแบบสร้าง เรียกว่าสร้างเกราะสร้างปราการให้ตัวเอง มันรู้สึกว่าช่วงเวลานี้คุณอยากมองหาคนที่จริงใจมีความสม่ำเสมอนะคะ ให้ความแบบชัดเจนได้ เอ่อ ตัวคุณน่ะเหมือนกับมีอะไรที่ระแวดระวังไหมคะ มีความหวาดระแวงเกิดขึ้นมาด้วยในช่วงเวลานี้เหมือนแบบ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ที่เข้ามาเนี่ยมันแบบ มันมีเรื่องของโอกาสเข้ามานะ แล้วมันรู้สึกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอประสบการณ์กับคนที่เขาแบบไม่ได้จริงใจกับเราแบบอย่างเต็มที่อะ ไม่ได้จริงใจยังไง คือรู้สึกว่าเขาอาจจะพูด พูดในเรื่องจริงนั่นแหละ แต่พูดไม่หมดแบบเนี้ย หรือว่าการที่เข้ามาเพื่อหวังผล ประโยชน์อะไรบางอย่างนะคะ มนเลยรู้สึกว่าทำให้คุณเกิดความระแวดระวังขึ้นมาในช่วงเวลานี้ เนาะ มันเหมือนกับ ตัวเราสร้างเกราะให้กับตัวเราเอง คือเราก็เองก็เหมือนกับ ไม่ได้วางใจใครอย่างเต็มที่เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นเนี่ย มนว่ามันต้องอาศัยแบบ ระยะเวลา อืม เป็นเครื่องในการที่จะพิสูจน์นะคะ กับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ นอกจากนี้แล้วก็ยัง ยังดูถึงว่าคุณน่าจะมีการประเมินดูทิศทางดูแนวทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ด้วย อืม เหมือนประเมินดู แนวทางในเรื่องราวของ ความสัมพันธ์เนาะ มันว่าบางคนน่ะ ชาวธาตุไฟคุณอยู่ในสเต็ปของการมองการส่อง ดูคนที่จะเข้ามาคุณอาจจะไปส่องเขาผ่าน ช่องทางโซเชียลมีเดียก็ได้ดูพฤติกรรมดูแนวทางว่าคุณแบบรู้สึกว่าเออ คนคนนี้นอกจากสิ่งที่ เขาแสดงออกมาถึงคุณแล้วเนี่ย คุณ รับมุมต่างๆของเขาได้ไหมอ่ะในสิ่งที่เขาสื่อสารภาพลักษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ความเป็นตัวเขาจริงๆ คุณก็อาจจะมองส่องแบบไลฟ์สไตล์ของเขาอยู่ด้วยก็ได้นะคะสำหรับบางคนนะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ยมนมองว่า มีพลังงานคนเก่าๆขึ้นมา อยู่ในพลังงานชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้ด้วย มันอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้เราแบบ ได้ไปดูได้ไปเห็น อะไรเดิมๆประมาณเนี้ย สิ่งที่เป็นพลังงานความรักสิ่งที่เป็นแบบ พลังงานความรู้สึกอะนะคะแล้วก็ มันว่ามันทำให้เราได้นึกถึงแบบ flashback กับ สิ่งเก่าๆที่เกิดขึ้นอาจจะไปผ่านสถานที่เดิมๆ ผ่านสถานที่เก่าๆแบบนี้ก็ได้นะคะประมาณนี้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปกันต่อขอไปดูกันที่พลังงานที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานทิศทางแนวทางต่างๆว่าเป็นยังไงทีเนี้ยมันมีเรื่องของโอกาสของช้อยของตัวเลือก อะไรต่างๆมากมายนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่า คุณ กำลังจะได้เลือกอะเออเป็นช่วงเวลาที่ชาวธาตุไฟกำลังจะมีโอกาสทางความรักเข้ามามีช้อยมีตัวเลือกเยอะเลยหรือว่ามี ช่องทางตัวเลือกต่างๆถ้าไม่ใช่ในเรื่องของความรักก็เป็นโอกาสในด้านอื่นๆด้วยก็ได้นะคะสมมติว่าคุณมองว่าใครที่สามารถจะ เป็น โอกาสทางความรักที่สามารถไปต่อได้จริงเออ สามารถที่จะแบบ อยู่ในชีวิตจริงได้ดีประมาณนี้ มันต้องเป็นเน้นในลักษณะของความจริงใจในระยะยาวอะทุกคน อ่า เดี๋ยวเราขอไปกันต่อ ขอไปดูว่า นะคะ พลังงาน ของคนที่คุณถามถึงเนี่ยนะ เขาเห็นคุณล่าสุดเนาะ ผ่านช่องทางนะคะ โซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยนะ เขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างต่อชาวธาตุไฟจ๊ะ รู้สึกยังไงต่อชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูคะ The Moon นะคะ ห้าเหรียญ เก้าถ้วย สองไม้เท้า ราชินีถือเหรียญ เจ็ดเหรียญนะคะ ประมาณนี้เนาะ พลังงานที่ขึ้นมาในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ มันต้องบอกว่ามันจะมีการ learning มีการเรียนรู้เนาะ ทิศทางแนวทางต่างๆนะคะ ในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็มีแนวทาง มีโอกาส มี passion นะคะ ทางความรู้สึก เอ่อ มีรูปแบบ มีทิศทางพลังงานที่เรารู้สึกว่า มีพลังงานความสุข มีพลังงานความรักที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นไปในแง่มุมของโอกาสที่มันดีต่อใจอ่ะ อืม คือคนคนนี้ถ้าเขามองมาที่คุณ เขาเห็นคุณนะคะ ผ่านช่องทางโซเชียลหรือว่า เอ่อ เห็นกันตัวเป็นๆเนี่ยครั้งล่าสุด คือผ่านช่องทางไหนก็ได้นะ เอาเป็นว่าล่าสุดเนี่ยที่เขาเห็นคุณเนี่ยนะ มนมองว่าเขารู้สึกว่า มันมีการอยากเรียนรู้ มันมีการอยาก learning เกิดขึ้น อยากใช้เวลา อยาก take time ได้แบบศึกษากันให้มากขึ้นประมาณนี้ค่ะ มีคนที่เขาอยากแสดงออกถึงความจริงใจนะ แล้วเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณเป็นคนที่มีความจริงใจ อืม อันนี้ความรู้สึกเขานะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนจริงใจ เป็นคนที่มีความมั่นคงในการใช้ชีวิตในระดับหนึ่ง แล้วก็เหมือนในเวลาเนี่ย เวลาเขาเห็นคุณความรู้สึกเขามันแบบขาดหายอะไรปะ อืม เหมือนขาดหายอะไรไป เหมือนแบบไม่ได้รับการเติมเต็มเท่าที่ควรเนี่ย เหมือนว่าเขาอยากมาเติมเหรียญ เออ เติมพลังงานตรงเนี้ยค่ะ ห้าเหรียญ เหมือนว่าเขารู้สึกเหมือนขาดหายอะไรไปบางอย่างไหม หรือว่ามีอะไรที่มันเป็นแนวทางที่มันยังไม่ได้แบบตอบโจทย์ความรู้สึกเขาอย่างเต็มที่ขนาดนั้นนะ เหมือนว่าเขาก็มีความคิดที่จะแบบ หาทางในการที่ จะเข้ามาอยู่เหมือนกัน คือเรารู้สึกว่าเขามีความคิดเยอะคิดมาก มีความกังวลใจ เออ ทำไมเห็นคุณแล้วต้องคิดมากอะคะ หรือแบบลังเลใจนะคะ มีพลังงาน The Moon ขึ้นมาเนาะ คือเขามีความสุขนะที่ได้เห็นคุณ แต่เวลาที่เขานึกถึงในสถานการณ์อะไรหลายๆอย่างเนี่ยนะคะ มันต้องบอกว่าทำให้เขาคิดเยอะคิดมาก อืม มันมีความลังเลในความรู้สึกเกิดขึ้น หรือว่าบางคนน่ะ เขาเหมือนอยากที่จะเลือกทำตามนะคะ สัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันนิดนึง คือมนว่าภาพรวมอ่ะ เขามี passion นะคะ ต่อชาวธาตุไฟนะ เห็นถึงพลังงานสองไม้เท้าขึ้นมาเนาะ มีพลังงานสองไม้เท้าขึ้นมานะคะ เพราะว่าจริงๆเขามี passion ต่อคุณนะ แต่ว่าพลังงานความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นเนี่ยค่ะ มันอาจจะยังไม่ได้สื่อออกมาอย่างเต็มที่ได้ขนาดนั้นเนาะ อืม เหมือนมีความติดลังเลอะไรบางอย่างอยู่อะทุกคน เดี๋ยวเราขอไปแบบเจาะลึกกันความรู้สึกของเขาอะนะคะ ว่าแบบเขากังวลอะไร เขาลังเลอะไร ในตอนที่เขาเห็นคุณเนี่ย เขารู้สึกหรือว่าคิดยังไงเพิ่มเติมนะคะ เออ ลังเลในประเด็นในส่วนไหนหรือว่า คิดเยอะคิดมากใน topic ในหัวข้ออะไรเนาะ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคนคนนี้เขาแบบยังไงจ๊ะ จะ take action หรือว่าจะทำอะไรไหม เออ ให้ความสัมพันธ์นี้มันได้มีจุดที่ได้ learning กันต่อหรืออะไรประมาณนี้นะ ไปค่ะ ไปดูกัน ขอดูหน่อยเรื่องที่เขาคิดเยอะคิดมากนะคะ ลังเลคืออะไร อุ้ยมีคนลังเลที่จะแบบติดต่อสื่อสารมาหาคุณ คุณมีเสน่ห์มากเลย คุณมีเสน่ห์ โอ้ <laughs> คุณมีแรงดึงดูดเขามาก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 เลยค่ะ มนว่าคุณน่ะคือพื้นที่ safe zone คือคือคือพื้นที่ปลอดภัยของเขา คือคนที่เข้ามาแล้วเป็นการเติม เติมเต็ม อืม จะพูดยังไงดี คือรู้สึกว่า พลังงานความรู้สึกอะมันแบบ เออ คนคนนี้เขารู้สึกคุณคือ safe zone ที่ดีสำหรับเขาอะ เหมือนแบบคุณมีพลังงานที่แบบถ้าได้เรียนรู้หรือว่าถ้าไปต่อ มันน่าจะเติมเต็มเขาได้ในความรู้สึกเขานะคะ มันว่าเขาอยู่ใน way ของการที่แบบลังเลกับการตัดสินใจที่จะที่จะทำตามแบบสัญชาตญาณหรือว่าทำตามความรู้สึกของตัวเองอยู่นะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานที่ขึ้นมาเนี่ย มันต้องบอกว่าคนคนนี้เขาน่าจะมี passion ต่อคุณนะ หรือเขาอาจจะมีโอกาสมีทางเลือกทางความรักอยู่เนาะ มี passion ต่อพลังงานตรงนี้ มันว่าเขารู้สึกมี passion ต่อชาวธาตุไฟแหละ แล้วคุณเองในเวลาเนี้ยค่อนข้างโดดเด่น มีเสน่ห์ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่าจะมี choice มีตัวเลือกในชีวิต อืม ค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียวก็ได้ ประมาณนี้ มี choice มีตัวเลือกในชีวิตอะนะคะ ทีนี้ทิศทางพลังงานในความรู้สึกเนาะ ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันมองว่าอยู่ใน step อยู่ใน way ของการแบบ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมี choice มีโอกาสทางความรักที่ปรากฏขึ้นมาให้คุณได้เลือก ได้พิจารณา ได้ตัดสินใจ ฉะนั้นเหมือนแบบคุณจะเลือก choice ไหนก็ได้ อาจจะไม่ได้เลือกเขาก็ได้ ประมาณนี้เลยอาจจะทำให้รู้สึกแบบคิดเยอะคิดมากขึ้นมานะคะ ในเวลานี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยสิว่าคนคนนี้อะแล้วเขามีแนวโน้มในการที่จะ take action อะไรไหมนะคะ แล้วเขาจะทำอะไรไหมเพื่อให้เขาได้เป็นโอกาสตรงนั้นนะ เขาจะทำอะไรไหมให้เขาได้แบบเป็นโอกาสของคุณน่ะ อืม ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันพลังงานของคนที่คุณถามถึงเนี่ยนะ ว่าเขาเห็นคุณครั้งล่าสุดเขาคิดยังไงนะ ขอดูหน่อยว่าแนวโน้มในอนาคต คนคนนี้จะมีการ take action อะไรมาถึงคุณไหมคะ สามไม้เท้า สิบเหรียญนะจ๊ะ มีพลังงาน The Hangman The World ห้าไม้เท้า เออ ยังไงเนี่ย The High Priestess นะคะ แปดถ้วย เจ็ดถ้วย เด็กถือเหรียญ สิบถ้วย มันรู้สึกว่ารูปแบบการ take action มันมีพลังงานที่แบบ มันมีความขัดแย้งกันอยู่นะ อาจจะเป็นคนที่มีอีโก้อะ อืม มันว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างมีอีโก้ ในตัวเองที่ค่อนข้างสูง มีความเป็นตัวตนนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวคุณด้วยนะ ทีนี้รูปแบบ อ่า ในการ take action ที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันจะ มาใน way ของการได้เริ่มต้นนะคะ พูดคุยหรือว่า ทำความรู้จักกัน ให้มากขึ้น อาจจะบางคนรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ย เอ่อ มนก็มองว่ามันมีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้นอะไรบางอย่าง เริ่มต้นในทิศทางใหม่ได้ แต่มันมีความนิ่งนะคะ มันมีพลังงานที่เป็น ความนิ่งในการคิดพิจารณาในการตัดสินใจ เออ ดูแบบไม่ได้รีบร้อนรีบเร่งในการที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ตรงนี้ ไม่รีบไม่เร่งอะไรเลยนะคะ คือเรารู้สึกว่า บางทีอ่ะมันมีช่วงเบรกช่วงพักช่วงเดินหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็ คือวางเป้าหมายแหละ เหมือนว่าเขาตั้งเป้าหมายอยู่ แต่ว่าทีเนี้ยทิศทางของ เป้าหมายของคนคนนี้เนี่ย เหมือนว่ามันมีความสลับซับซ้อน เขามีความคิดอะไรหลายๆอย่างนะคะ คือพลังงานตรงเนี้ยอยากให้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้น ฉะนั้นเขาจะไม่รีบเร่งกับเรื่องราวใดๆเลยนะคะ เพราะมันว่าเป้าหมายที่แท้จริงของเขามันคือ การมีครอบครัว การมี มิติของ การเติมเต็มที่มันอบอุ่นหัวใจจริงๆ เพราะ เพราะดูเป้าหมายดีทุกคน สิบถ้วย สิบเหรียญ คืออยากให้เติมกันแล้วเต็มจริงๆนะคะ ฉะนั้นเนี่ย มันจะมีการ planning และมีจังหวะของการรอคอยที่เราอาจจะรู้สึกว่าเออ แนวโน้มของการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย มันค่อนข้างไปช้ากว่าที่เราคิด The Hanged Woman The Hangman ขึ้นมา แล้วก็ มันอาจจะอยู่ในสภาวะของความสัมพันธ์ที่ไม่ ไม่ชัดเจนอะสักระยะหนึ่ง อืม เหมือนแบบว่ายัง คือเป็น feeling ของการแบบ take action ที่ทำตาม feeling ทำตามสัญชาตญาณ ทำตามความรู้สึกนะคะ ฉะนั้น แนวทางอะไรบางอย่างอาจจะยังไม่ได้แบบ ชัดมาก อืม แต่เราก็รับรู้ได้ว่า มันมีเป้าหมายอะไรบางอย่างที่มาถึงตัวคุณประมาณนี้ชาวธาตุไฟ คุณก็รับรู้ได้ว่าเออเนี่ย มันได้เริ่มต้นโปรเจกต์ตรงนี้ขึ้นแล้วนะ แต่มันเป็นโปรเจกต์ที่ถ้าเราเห็นเราก็ยังรู้สึกว่า มันยังต้องมีการ ใช้ระยะเวลา อืม ใช้เวลา ยังมีการที่แบบ ต้อง ใช้พลังงานในการแบบ fill เติมเต็มความจริงใจที่แสดงออกมา การ take action เนี่ยมีคนที่เขาจะเข้ามาขอเนี่ยแหละค่ะ เป็นโอกาสเป็นทางเลือกของคุณ เนี่ยนะคะ เจ็ดถ้วยขึ้นมานะ ประมาณนี้ใส่ความพยายามไหมมนก็มองว่าใส่ แต่ว่า มันจะไม่ได้รีบไม่ได้เร่งอะไรเลยนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะดูพลังงานมันดูช้าๆ เออ ดูช้าๆนะ ทีนี้ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่า ในส่วนของ ไพ่เนาะเขาอยากจะบอกอืมหรือให้คำแนะนำยังไงกับคุณบ้างเกี่ยวกับแนวโน้มอะไรต่างๆนะจ๊ะ มีพลังงานแปดไม้เท้านะคะสี่ไม้เท้า The Sun อืม แปดดาบ เพราะว่ามีคนที่มีกำแพงในความรู้สึกแน่เลย มันมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นกับความหวังอะไรใหม่ๆอะค่ะ แต่ว่า อย่าให้สิ่งเร้าภายนอกมันมารบกวนความคิดเราจนเกินไปนะ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ เปิดโอกาสในการเริ่มต้นได้ มี passion ได้ ลองดูกันไปเนาะ เป็นพลังงานแบบ support ซึ่งกันและกันไป ถ้ามัน work มันก็มีโอกาสได้ไปต่อ เป็นการต่อยอดในเรื่องของความมั่นคงได้ ให้คุณลองพิจารณาดูนะคะ ไพ่ออกมาบอกว่า มันสามารถมีความหวังอะไรใหม่ได้นะ เร็วๆนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณจะได้รับการสื่อสารเริ่มต้นมานะคะ ก็อยากให้คุณ keep พลังงานบวกพลังงานความสดใสของคุณเอาไว้นะ อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะมีลัคนาราศีอะไรเนาะ คนที่คุณถามถึงเนี่ยมังกรเปล่า ลัคนาราศีมังกรพิจิก พฤษภ แล้วก็เมษนะคะ ประมาณนี้เนาะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูตัว manifestation นะ คุณอยากจะ manifest อะไรในช่วงนี้ สิ่งที่ชาวธาตุไฟโฟกัส เรื่องสุขภาพ อืม healthy เนาะ อืม เรื่องสุขภาพที่ดีนะคะ อ่า แล้วก็การทำตาม passion อุ๊ย ในเรื่องของการงานอาชีพเนาะ อยากทำอาชีพที่แบบว่าคุณได้ทำตาม passion ของคุณ เรื่องของการเงิน เออ มันแบบดีต่อใจนะ มันว่าคุณอยากให้คุณเชื่อมั่นว่าแบบ เงินทอง การงาน สิ่งต่างๆนะคะ ที่มัน มันโอเค ใช่สำหรับคุณ อยากให้คุณมีพลังงานดีๆอะในการดึงดูดเนาะ แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ คุณเลือกความรัก เลือกความสัมพันธ์ที่มันสามารถเติมและเต็ม คุณได้เนาะ อืม ผมว่าช่วงเวลานี้อะ อยากให้มีพลังงานที่ดีอะ ดึงดูดกับเรื่องดีๆในทุกๆด้านเลยนะคะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรา มาเจอกันในคลิปหน้านะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันนะ ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ ก็อยากให้รับไปแต่พลังงานดีๆจากคลิปนี้นะ บ๊ายบายค่ะ